อเล็กซ์ มาเกซประกาศกร้าวขอท้าชิงแชมป์กับพี่ชาย หลังจากจบศึก MotoGP สนามแรกไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แชมป์สนามนี้ตกเป็นของมาร์ค มาเกซส่วนรองแชมป์ก็เป็นของอเล็กซ์ มาเกซนะครับของทีม BK8 g e s i n i Racing ซึ่งหลังจากได้รองแชมป์นะครับซึ่งต้องบอกว่าผลผลงานยอดเยี่ยมของอเล็กเลยครับหลังแข่งขันครับอเล็กให้สัมภาษณ์กับสื่อครับบอกว่าเขาเนี่ยตั้งใจเป็นพิเศษเลยในปีนี้ แล้วก็การออกตัวไปเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นการที่ท้าทายมากๆ เพราะว่ามีโอกาสที่ขึ้นนำพี่ชายด้วย หลังจากผ่านไปครึ่งทางเนี่ยเขาเห็นว่ามีโอกาสชนะก็เลยแซงแล้วก็รักษาระยะห่างไว้แต่สุดท้ายเนี่ยก็ยอมรับว่าช่วงท้ายสู้ความเก๋าของพี่ชายไม่ไหวเลยได้เป็นที่สองนะครับหลังแข่งครับอเล็กบอกว่าแน่นอนตัวเต็งปีนี้ก็ต้องเป็นพี่ชายเขาอย่างมาร์ค มาเกซแล้วก็เปโก้บัญญายาแต่เขาก็พร้อมครับที่จะพาทีม BK8 g e s i n i Racing เนี่ยลุ้นไปกับการแข่งขันในปีนี้ด้วยเพราะเขาอยากจะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในม้ามืดนะครับในการลุ้นแชมป์ MotoGP แล้วก็ตั้งเป้าว่าขอได้แชมป์สักหนึ่งสนามหรือไม่ก็ขึ้นโพเดียมบ่อยๆเหมือนกันก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าอเล็กมาเกซนะครับภายใต้ชื่อทีม BK8 g e s i n i Racing เนี่ยจะพาทีมปีนี้ได้ลุ้นขนาดไหนนะครับจะกลายเป็นม้ามืดแล้วก็ลุ้นเก็บแต้มได้มากน้อยหรือเปล่าเพราะว่าในสนามแรกทั้ง sprint race แล้วก็ main race เนี่ยอเล็กได้ที่สองทั้งสองรอบเลยนะครับแล้วก็แพ้พี่ชายอย่างมาร์คมาเกซครับเดี๋ยวรอเชียร์กันครับทั้งอเล็กนะฮะทั้งอัลเดอร์เกรที่เป็น teammate ของเขาแล้วก็รวมถึงทีม BK8 g e s i n i Racing นะครับว่าผลงานจะเป็นอย่างไรสนามหน้าจะแข่งขันกันในช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ประเทศอาร์เจนตินารอเชียร์กันได้กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนี้แล้วก็รอเชียร์ BK8 g e s i n i Racing ไปด้วยกันนะครับ